สวัสดีค่ะ Baanpugun Artistic นะคะ คลิปนี้น่าสนใจอยู่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ด้วยแล้วก็เป็นอักษรด้วยอยู่ในชุดเดียวกันนะคะ ก็จะมีน้องช้างคลอเคลียกันอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็อักษรอยู่ด้านบน เกือบหล่นเลย ได้คัดเลยค่ะ ได้คัดไปตามเส้นเราตัดตัวช้างออกมาก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ตัดตัวอักษรไว้แล้วค่ะ อักษรก็จะมี2ชุด มีช้าง1ไม่มีช้าง1แล้วก็คนละสีด้วยได้ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ชวงน่ารักทีเดียว ว้าว ทีนี้เราก็เอาตัวหนังสือค่ะที่เราตัดไว้ก่อนหน้านี้เราก็เอามาขัดข้างนะคะ ให้ได้ 90 องศา เพื่อความสวยงาม เพื่อความเรียบร้อยเราใช้การปาดสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าตัวน้องช้างเนี่ยมีดีเทลชัดเจนพอสมควรและค่อนข้างจะดึงสายตา เพราะนั้นเราก็ไม่ได้ทำตัวอักษรให้เด่นมากนะคะ ก็คือเป็นการปาดสามเหลี่ยม แต่รับประกันได้ว่าเขาจะมีสันคมเลย รับแสงทุกด้านเลย เวลาถ่ายรูปก็จะขึ้นเลยค่ะ มันก็จะเห็นในทุกๆด้านทุกๆมิตินะคะ ก็คือจะไม่ตุ๊บไปกว่ากันน้องช้างจะเด่นขึ้นมาค่ะ แต่ว่าตัวอักษรก็ยังคมแบบว่าชัดเจนอ่านง่าย จุดเด่นของโลโก้ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่เต้า2ตัวนี้นะคะ ก็คือนางจะมีความคลอเคลียร์กัน แล้วก็พี่โป๊ไม่อยากให้ธรรมดา ก็เลยตั้งใจว่าจะงัดงวงขึ้น ให้มันกระดกแล้วมันเชิดค่ะ ประมาณนี้ มันจะได้ดูไม่ธรรมดา ทีนี้เราก็ให้ detail ไปค่ะ ลักษณะนี้เราจะเรียกว่านูนสูงเนาะ คือสามารถให้มิติได้ ไม่ได้ลอยตัว3มิติขนาดนั้น แต่ว่าเห็นชัดค่ะ มีกล้ามเนื้อเล็กๆยกขึ้นเช็คแล้วเมื่อกี้เนาะ เสร็จแล้วไป1ตัว ทีนี้ต่อตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ก็ไล่ไป ไล่ไปเลยค่ะ นี่ก็อุ้ยหางก็จุกกระลุก น่ารักทีเดียว ไล่ไปนะคะ ไม่ต้องเอาออกเยอะ จะได้ค่อยๆเก็บได้ พอเราได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ กระดาษทรายลู่เลย เพราะว่ามันจะมีฟันคัตเตอร์ที่เรา ถากออก เซาะออก ถ้าเราไม่เก็บ ด้วยกระดาษทรายมันก็จะไม่สวย มันจะขึ้นเป็นริ้วเลยค่ะ ตอนทำสี มี2ชุดนะคะ ชุดที่มีน้องช้างก็จะเป็น สีทองสุก แล้วก็ตัวที่ไม่มีน้องช้างก็จะเป็นสี คาปูค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะ แต่ตอนนี้ค่ะรอยต่อของช้างที่เราแยกงวงไว้ เราต้องมาเก็บนะคะ โป๊เก็บค่ะด้วยยิปซัม แล้วเดี๋ยวเราก็ขัดออก มันก็จะได้งานที่เนียนนะคะ เราก็จะกำจัดทุกรอยต่อไม่ให้เห็นเลย เดี๋ยวนี้กล้องมันชัดมาก เราต้องแบบว่า เก็บให้หมด ได้แล้วค่ะ ได้แล้วสีที่1 คาปูชิโน่ mix เองนะคะ อันนี้ mix ตาม Pantone ของ TOA นะคะ ลูกค้าบอกโค้ดมาแล้วเราก็ผสมของเราตามนั้นเลย เพราะนั้นระหว่างเรากับลูกค้าก็คือสีจะไม่เพี้ยนแน่นอน ตามนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะเด่นทั้งตัวช้างแล้วก็ตัวอักษรนะคะ อักษรที่เป็นชื่อบ่าวสาวก็คือยังเด่นอยู่ ยังสะบัดให้เห็นอยู่ถึงความอ่อนหวาน แล้วก็ยังเห็นความเท่ของน้องช้างที่เป็นสัญลักษณ์เป็นซิมโบลที่อยู่ข้างล่างด้วย ลด มีอีกสีหนึ่งค่ะ น้องคาปูก็จะไม่มีสัญลักษณ์น้องช้างนะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย ลดทั้งสอง ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรามีอะไรมาทำโชว์อีก ตามดูนะคะ